ที่ไม่เหนื่อยอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราก็ต้อง
ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีดารารับเชิญนะคะนั่นคือคุณซีศิวัฒน์นั่นเอง
นะคะแต่สำหรับตรงนี้ค่ะต้องบอกว่าหมดหน้าที่ของเราลงแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหาร
เพื่อให้ทุกท่านที่นี้ได้พิสูจน์ว่า
มอบในเรื่องของทุนแล้วก็อุปกรณ์การศึกษาให้กับน้องๆชาวจังหวัดสมุทรสาครด้วย
ลูกค้าเชฟโรเลต สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน โดยเชฟวี่โคโลราโด รุ่นใหม่ได้ขับเคลื่อนความดีผ่านครบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทย
บริษัทเจเนอรัลมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
เชฟโรเลตโคโลราโดใหม่ มามอบอุปกรณ์การเรียนการสอนและทุนการศึกษาให้แก่เยาวชน จังหวัดสมุทรสาคร และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางบริษัทจะสานต่อความตั้งใจ กิจกรรมขับเคลื่อนความดีสู่สังคมท้องถิ่นจะช่วยสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนัก
อำเภอเมืองสมุทรสาครของเราค่ะ ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรม ตั้งแต่ก็ได้เล็งเห็นค่ะถึงความสำคัญตรงนี้จึงได้มอบนะคะในส่วนของน้ำดื่มให้มากกว่า สองหมื่นห้าพัน
การมอบ เครื่องกีฬา
ใช้ได้ไกลกว่าแรงกว่าเน้นการ ความปลอดภัยนะคะซึ่งตัวนี้สีรถคันนี้เป็นสีน้ำตาล carbon brown นะคะเป็นตัวเปิดตัวใหม่ของเชฟโรเลตนะคะกระจังหน้านะคะกระจังหน้าสองคันเป็นพาเลทสองนะคะ รุ่นแคปตัวนี้ของเรานะคะจะเป็นว่างแล้วก็เข้าเดินผู้โดยสาร ระขึ้นได้สะดวกสบายนะคะ เบาะที่นั่งเนี่ยปรับใหม่เพื่อให้รองรับกับทุกสรีระทั้งชายและหญิงและคนตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะไฟหน้าจะเป็นสีฟ้า แล้วก็ถ้าเป็นตัวรุ่นที่เป็น four wheel เนี่ยเราจะปรับ auto นะคะเป็นไฟฟ้า ลองเข้ามาดูข้างในได้นะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยเราปรับ ห้องโดยสารให้สูงขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นเพื่อให้สามารถโดยสารได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ภายในระบบเบรกเนี่ยเราเพิ่มขึ้นมาอีกสี่ตัวนะคะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ขับขี่ในสภาวะถนนอย่างเช่นสมุทรสาครเนี่ยจะทราบอยู่แล้วว่าถนนจะลื่นมากเนื่องจากคือเราทำแชสซีให้กว้างขึ้นพอน้ำหนักบรรทุกใส่ไปได้มากขึ้นเนี่ยเอ่อมันจะมีการ balance สมดุลมากขึ้นนะคะสามารถวิ่งบนท้องถนนได้ได้อย่างดีค่ะ
ทุกครั้งที่ฉันคอยส่งเสียงและเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงา เธอที่รัก เป็นหัวใจ
ไม่มีว่า
ว่าเจอกันหลายแมตช์นะคะแต่ว่าสำหรับที่
กันด้วยนะแต่ว่าตอนนี้
ชอบร้องเพลงช้าเท่าไหร่แต่ว่าด้วยเสียงเพลงนี้ก็ต้องได้ครับ
มาเด้ลุยลองดี
จะลองดา จะลองดีเหรอ?